ผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน เฟดส่งสัญญาณลดความแรงในการปรับขึ้นดอกเบี้ย ทว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้อาจกินเวลายาวนานกว่าปกติ เพื่อดึงเงินเฟ้อสหรัฐที่อยู่สูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีให้กลับลงมาค่ะ ตลาดรีบาวด์ในเดือนตุลาคม เพราะทุกคนต่างคิดล่วงหน้ากันไปนะคะว่าหรือเฟดจะหยุดการเข้มงวดนโยบายไว้ที่ปีหน้า แต่จะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ชาว InnovestX ของเราจะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปอย่างไรดี ร่วมหาคำตอบกันได้ในรายการปรับพอร์ตประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านสู่รายการปรับพอร์ตประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราเหลือเวลาอยู่อีกไม่ถึง สอง เดือนก็จะหมดปีกันแล้วนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ เฟิร์สก็จะมาบอกกับทุกคนนะคะว่าอะไรควรเพิ่มอะไรควรลดในเดือนนี้ค่ะ บรรยากาศการลงทุนในเดือนตุลาคมนะคะ กลับมาดูสดใสอีกครั้งค่ะ โดยเฉพาะในหุ้นฝั่งประเทศพัฒนาแล้วที่กลับมารีบาวด์นะคะ หลังร่วงหนักเกือบตลอดปีเลย ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะตลาดเชื่อว่าถึงจุดหนึ่งนะคะ เฟดน่าจะต้องหยุดขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็หันมาปรับการส่งสัญญาณนโยบาย เพราะเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงค่ะอย่างไรก็ดีค่ะ ผลประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ยเขามีการกังขานะคะ ว่าการปรับท่าทีนโยบายการเงินของเฟดจะเป็นไปได้เร็วแบบที่ตลาดคิดจริงๆหรือ เพราะในแถลงการประชุมนะคะ แม้จะสรุปได้ว่าเฟดนั้นส่งสัญญาณลดความแรงในการขึ้นดอกเบี้ยลง แต่ทว่ารอบของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้อาจยาวนานขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงก็ได้แทรกซึมเข้าไปอยู่ในเกือบทุกสินค้าและบริการแล้ว ข้อมูลที่บ่งชี้ต้นทุนราคาหลายอย่างยังไม่ได้บอกเลยนะคะว่าเงินเฟ้อนั้นได้ชะลอตัวลงอย่างมากจนอยู่ในระดับที่เฟดพอใจค่ะ โดยในการประชุมล่าสุดนะคะ เฟดได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐอีก เจ็ดสิบห้า เบสิสพอยต์ ติดต่อเป็นครั้งที่ สี่ แล้วและเป็นผลนะคะให้กรอบดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐนั้นขยับขึ้นสู่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะและคาดว่าในการประชุมธันวาคมนะคะ อาจปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งด้วยปริมาณ ห้าสิบ เบสิสพอยต์ ซึ่งหากเป็นเช่นนี้จะเท่ากับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยรวมไปถึง เจ็ด ครั้งด้วยปริมาณ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้เรามารีวิวผลตอบแทนเดือนตุลาคมสิ้นสุด สี่ พฤศจิกายนกันค่ะ ซึ่งจะรวมผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ไปแล้วค่ะผลตอบแทนรายสินทรัพย์และรายประเทศนะคะ หลายๆสินทรัพย์และตลาดหุ้นนั้นต่างปรับตัวขึ้นได้ดีในเดือนตุลาคมด้วยเหตุผลตามที่ได้กล่าวไปนะคะ นอกจากนี้ในเดือนตุลาคมเองก็เป็นเดือนที่นักลงทุนนั้นมีการซื้อขายที่ค่อนข้างสูงด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นเดือนที่ประกาศผลประกอบการไตรมาสสามของหุ้นสหรัฐนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันต่อไปค่ะ สำหรับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในตุลาคมนะคะ กลับมาอ่อนค่าค่ะ เพราะบรรยากาศ Risk On จึงทำให้ราคากลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ได้แก่น้ำมันและทองคำนั้นปรับตัวขึ้นค่ะ โดยเฉพาะน้ำมันนั้นปรับตัวสูงถึง สิบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะได้รับปัจจัยหนุนจากการที่ดอลลาร์อ่อนค่าแล้ว ยังรับปัจจัยพื้นฐานที่ว่าอุปทานน้ำมันโลกยังคงมีอยู่อย่างจำกัด จากทั้งการหั่นปริมาณการผลิตโดย โอเปก และสต็อกน้ำมันในสหรัฐที่รายงานออกมาน้อยกว่าคาดค่ะ บรรยากาศการลงทุนที่ดีในสหรัฐนะคะ ช่วยดึงภาพรวมหุ้นโลกให้สดใสตามไปด้วย ทั้งในหุ้นยุโรปและก็หุ้นญี่ปุ่นรวมถึงหุ้นไทยด้วยค่ะ ในฟากของยุโรปเองนะคะ ได้รับปัจจัยหนุนเฉพาะตัวจากการที่นักลงทุนนั้นคลายกังวลวิกฤตพลังงานขาดแคลน เพราะปรากฏว่าหนาวนี้ที่ยุโรปไม่ได้หนาวมากอย่างที่คิดค่ะ ส่วนในญี่ปุ่นนั้นนะคะ ภาพรวมดูดีทีเดียวค่ะ เพราะหลายข้อมูลเศรษฐกิจบ่งชี้ว่าทั้งภาคการผลิตและบริการนะคะ อยู่ในระดับขยายตัว แตกต่างกับข้อมูลทางฝั่งสหรัฐและยุโรปค่ะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะการเปิดประเทศในญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ทำให้การท่องเที่ยวและการบริโภคนะคะ กลับมาคึกคักและสะพัดอีกครั้งค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ แม้ภาพการลงทุนจะดูดีขึ้นนะคะ แต่สิ่งนี้กลับไม่ได้เกิดขึ้นกับหุ้นจีนและหุ้นเวียดนามในเดือนตุลาคมค่ะในฝั่งของจีนนั้นนักลงทุนค่อนข้างผิดหวังทีเดียวนะคะ กับผลการประชุมเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา เพราะแม้ว่าสีจิ้นผิงจะยังคงได้รับเลือกให้นั่งตำแหน่งประธานาธิบดีจีนต่อเป็นวาระที่สาม แต่ผลการประชุมนะคะ กลับไปให้น้ำหนักเรื่องการกระชับอำนาจมากกว่าการพูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเท่านั้นแหละ ตลาดหุ้นจีนกลับพุ่งโดดเด่นทีเดียว เพียงแค่ สี่ วันแรกของเดือนพฤศจิกายน ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China ในสกุลฮ่องกงดอลลาร์นะคะ ปรับตัวขึ้นไปแล้วกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตลาดสุดท้ายนะคะ ที่เราจะรีวิวกันคือเวียดนามค่ะ ซึ่งเป็นตลาดที่สร้างผลตอบแทนได้แย่ที่สุดที่เป็นเช่นนี้เพราะนักลงทุนนะคะ ต่างกังวลถึงความเข้มงวดด้านนโยบายการเงิน และการคุมเข้มด้านกฎระเบียบที่มากขึ้นในประเทศเวียดนามค่ะ ทว่านะคะในแง่ระดับราคาค่ะ หุ้นเวียดนามนั้นถูกลงมากๆเลย โดยมาตรวัดสะท้อนความถูกแพงของดัชนี วี เอ็น Index หรือค่า พี อี Ratio นะคะ ปัจจุบันเทรดต่ำกว่า สิบ เท่านะคะ ซึ่งถือเป็นระดับที่ต่ำสุดในรอบเกือบ สิบ ปี ซึ่งราคานี้ดูน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ เมื่อเทียบกับการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามในอนาคต มาต่อกันที่ผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมเดือนตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนกันบ้างค่ะ เราใช้ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World รายกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนของหุ้นสหรัฐค่อนข้างสูงเพื่อวัดผลตอบแทนในมิตินี้ค่ะ โดยกลุ่มที่ outperform ที่สุดนะคะ คือหุ้นกลุ่มคุณค่าค่ะ เพราะกลุ่มนี้มักทำได้ดีในช่วงสภาวะเงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยสูง โดยกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นมากที่สุดคือกลุ่มพลังงานค่ะ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมันโลก และรับผลประกอบการไตรมาส สาม ของสหรัฐ ซึ่งกลุ่มนี้นั้นรายงานทั้งรายได้และกำไรนะคะ ออกมาดีกว่าคาดการณ์ค่ะ กลุ่มที่ดีถัดมาค่ะ คือกลุ่ม Industrial หรือกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งแม้ผลประกอบการจะต่ำกว่าคาดการณ์แต่หากนับการเติบโตก็ถือว่าดีทั้งรายได้และกำไรเช่นกันค่ะ กลุ่มถัดมาที่ underperform นะคะ คือกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถือเป็นกลุ่มที่เติบโตได้ดีนะคะ เนื่องจากงบในกลุ่มทั้งยานยนต์และค้าปลีก มียอดขายเติบโตที่ดีขึ้น อย่างไรก็ดีค่ะ ด้วยความกดดันจากปัจจัยเศรษฐกิจมหภาค นั่นคือการที่ยิวพันธบัตรสหรัฐปรับตัวขึ้น จึงกดดันหุ้นกลุ่มนี้ให้ปรับตัวลงค่ะเรามาต่อกันในส่วนของผลตอบแทนพอร์ตแนะนำกองทุนรวมและพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนตุลาคมจนถึง สี่ พฤศจิกายนค่ะ ขอเริ่มกันที่พอร์ตแนะนำกองทุนรวมกันก่อนนะคะ ผลตอบแทนเดือนตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดย Underperform ดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World นะคะ ที่ปรับตัวขึ้นไป สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าผลตอบแทนภาพรวมของพอร์ตนับตั้งแต่จัดตั้งรายการมาอยู่ที่ติดลบ เก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังคง outperform ดัชนีอ้างอิงที่ติดลบไปแล้ว ลบ สิบเจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยสาเหตุนะคะที่ทำให้พอร์ตแนะนำกองทุนรวม underperform เนื่องมาจากการถือสภาพคล่องไว้ในพอร์ตที่สูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการที่เรามีหุ้นเวียดนามและหุ้นจีนอยู่ในพอร์ต ซึ่งทั้งสองประเทศเป็นตลาดที่ปรับตัวลงหนักสุดในเดือนตุลาคมค่ะ สำหรับตาราง performance attribution ซึ่งแสดงผลตอบแทนของแต่ละกองทุน ค่าเหล่านี้นะคะเป็นการคำนวณโดยนำผลตอบแทนกองทุนคูณกับสัดส่วนที่ลงทุนและมีการปรับระหว่างทางเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อที่จะดูว่าแต่ละกองทุนนะคะในสัดส่วนที่ต่างกันให้ผลตอบแทนแก่พอร์ตในเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันบ้าง โดยกองทุนที่สร้างผลตอบแทนได้เป็นบวกค่ะ ได้แก่กองทุนหุ้นโลก ยู อี เอส จี กองทุนหุ้นไทย จัมโบ้ ยี่สิบห้า กองทุนหุ้นโลก Healthcare เค เอฟ เอช เอช แคร์ A ส่วนกองทุนที่สร้างผลตอบแทนได้เป็นลบนะคะ มีสองกองด้วยกันค่ะ คือกองทุนหุ้นเวียดนาม ที เอ็ม บี อี เอส เวียดนาม และกองทุนหุ้นจีน บี ชาย อี คิว ค่ะจริงๆแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีเลยนะคะ เพราะมีหลายกองทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เป็นบวก น่าจะทำให้นักลงทุนนั้นใจชื้นขึ้นกันได้บ้างค่ะ ส่วนหุ้นจีนที่เดือนตุลาคมนั้นอาจจะดูไม่ค่อยดี แต่ช่วงเวลานี้กลับเริ่มมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งกันแล้วค่ะ เพราะมีข่าวว่าจะคลายมาตรการซีโร่โควิดที่เคยใช้กันมานานในประเทศจีนด้วยค่ะถัดมาค่ะสำหรับพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ เดือนตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนผลตอบแทนของพอร์ตนั้นปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่า underperform ดัชนีอ้างอิงในเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งดัชนีอ้างอิงนั้นปรับตัวขึ้นไป สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าภาพรวมของพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ ของเรายังคง outperform อยู่เลยนะคะ โดยนับตั้งแต่จัดตั้งรายการมา พอร์ตนี้ให้ผลตอบแทนไปแล้ว ลบ สิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดัชนีอ้างอิงที่ ลบ สิบเจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยในส่วนของ performance attribution นะคะ กองทุนที่สร้างผลตอบแทนได้เป็นบวกได้แก่ กองทุนหุ้นโลก วี ที กองทุนหุ้น Healthcare เอ็กซ์ แอล วี และหุ้นไทย เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ ส่วนกองทุนนะคะที่สร้างผลตอบแทนเป็นลบคือ กองทุนหุ้นเวียดนาม วี เอ็น เอ็ม และกองทุนหุ้นจีน เอ็ม ซี เอช ไอ ค่ะ มาถึงส่วนสำคัญกันแล้วนะคะ ว่าเราจะมีการปรับลดหรือเพิ่มอะไรบ้างในรายการปรับพอร์ตประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ สำหรับมุมมองการลงทุนในเดือนนี้นะคะ ส่วนใหญ่เรายังคงมองคล้ายกับในเดือนตุลาคมเลยค่ะ โดยเชื่อว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะยังคงเป็นข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญลำดับแรกๆ ที่นักลงทุนจะยังคงจับตามองต่อไป เพื่อดูว่าผลของการขึ้นดอกเบี้ยสหรัฐที่ผ่านมาได้กดเงินเฟ้อที่สูงสุดใน สี่สิบ ปีของสหรัฐลงได้เร็วหรือไม่ ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นตัวบ่งชี้นะคะ ถึงสัญญาณนโยบายการเงินของเฟดต่อไปในอนาคตค่ะสำหรับทางทีมงาน InnovestX นะคะ มองว่ารอบการปรับตัวขึ้นของหุ้นสหรัฐในเดือนตุลาคม เป็นผลมาจากความคาดหวังต่อเฟดว่าน่าจะชะลอการดำเนินนโยบายเข้มงวด และผลการเก็งกำไรผลประกอบการบริษัทสหรัฐในไตรมาส สาม ค่ะ แต่ในส่วนท่าทีนะคะว่าเฟดจะหยุดการเข้มงวดนโยบายเร็วแบบที่ตลาดคิด เรามองว่าอาจจะไม่ง่ายนะคะ แม้ว่าเฟดจะส่งสัญญาณลดปริมาณความแรงในการขึ้นดอกเบี้ย แต่เรามองด้วยว่าเงินเฟ้อที่ยังไม่ได้กลับลงมาอยู่ในจุดที่เฟดจะสบายใจได้ ตอนนี้มันก็ยังอยู่สูงอยู่เลยค่ะ การเดินเกมของเฟดนะคะ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังและรัดกุมมากขึ้น เพื่อรักษา credibility ในการสื่อสารกับตลาดค่ะดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยจากนี้คงไม่ได้วัดกันที่ปริมาณนะคะ แต่วัดกันที่ระยะเวลาค่ะ ซึ่งเรามองว่าแม้ปริมาณการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ อาจจะไม่มาก แต่หากกินระยะเวลานานไปก็อาจกดดันนะคะ ให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นเข้าสู่ภาวะ Deep Recession ได้ ทั้งนี้ค่ะ เราไม่ได้อยากจะมอง worst case จนเกินไปนะคะ ทำให้เราค่ะเลือกคงน้ำหนักการลงทุนในพอร์ต โดยสภาพคล่อง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสินทรัพย์เสี่ยงอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเรานะคะขอเลือกติดตามข้อมูลเงินเฟ้อและองค์ประกอบอื่นๆอย่างใกล้ชิดต่อไป เพื่อหาจุดกลับตัวของตลาดที่ดูแล้วน่าจะเชื่อถือได้ค่ะ ด้วยมุมมองการลงทุนตามที่ได้กล่าวไปนะคะ เรายังคงน้ำหนักการลงทุนในหุ้นคุณภาพดีและหุ้นกลุ่มเชิงรับค่ะ พร้อมทั้งกระจายการลงทุนไปในหลายๆตลาดเพื่อลดความเสี่ยงกระจุกตัว ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้เรายังไม่เลือกปรับพอร์ตใดๆ สำหรับทั้งพอร์ตกองทุนรวมแนะนำและพอร์ตกองทุน อี ที เอฟ แนะนำค่ะ ซึ่งน้ำหนักมากสุดนะคะ จะยังคงอยู่ในสภาพคล่อง รองลงมาคือหุ้นโลก หุ้นกลุ่มสุขภาพ หุ้นจีน หุ้นไทย และหุ้นเวียดนามค่ะ แม้ว่าภาพการลงทุนในปีเสืออาจจะดูเหมือนเป็นปีเสือที่ดุร้าย แต่เราก็เริ่มเห็นสัญญาณการลงทุนที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และน่าจะต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าให้เราได้แช่มชื่นการลงทุนกันค่ะ สิ่งที่เฟิร์สมองเห็นความเสี่ยงต่อจากนี้นะคะ ไม่ใช่ความเสี่ยงจากการที่สินทรัพย์ปรับตัวลงค่ะ แต่เป็นความเสี่ยงที่เราอาจจะพลาดจังหวะการลงทุนที่ดีไป ซึ่งสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีลงทุนกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆ ในโค้งสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ กับโปรโมชั่นยอดฮิตสุดเด็ดที่ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมาก Zero Gravity ครั้งแรกของการปลดล็อกค่าธรรมเนียมนะคะ กับ InnovestX ที่เปิดบัญชีเพียงครั้งเดียวได้ครบทุกจักรวาลการลงทุน ทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวมตราสารหนี้และสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ โดยอย่างแรกเลยนะคะ เปิดบัญชีฟรี เริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท อย่างที่สอง ไม่มีค่าธรรมเนียมบริหารพอร์ตกองทุนรวมอัตโนมัติ ที่ใช้ชื่อฟีเจอร์ว่า Intelligent Portfolios อย่างที่สาม ไม่มีค่าธรรมเนียมเทรดหุ้นนอกสำหรับ หนึ่งแสน บาทแรกแถมสะสมได้ด้วย ฟรีซ้ำด้วยค่าธรรมเนียมการยื่นแบบ ดับเบิลยู เอท เบน ค่ะ สำหรับการลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกา และสุดท้ายจัดให้จุใจไปเลย ฟรีค่าธรรมเนียมการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นพิเศษนี้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ
อยากลงทุนแต่ไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเงินก้อน ไม่เป็นไร ใช้ Intelligent Portfolios เรามีผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแลและปรับพอร์ตให้อัตโนมัติ เริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาท InnovestX มาพร้อมกับฟีเจอร์ Intelligent Portfolios บริการบริหารพอร์ตอัตโนมัติอัจฉริยะทั้ง สี่ แบบ ให้คุณเลือกลงทุนได้ในแบบที่ต้องการ กูรู Portfolio พอร์ตการลงทุนบนความร่วมมือกับกูรูชั้นนำ InnovestX คัดมือโปรในวงการมาวางแผนและจัดพอร์ตให้กับคุณ โดยพอร์ตจะปรับอัตโนมัติ เมื่อกูรูมีมุมมองที่เปลี่ยนไปตามภาวะตลาด ให้มืออาชีพที่คุณเชื่อมั่น ดูแลพอร์ตการลงทุนของคุณได้อย่างใกล้ชิดด้วยกูรู Portfolio Thematic Portfolio ลงทุนในธีม megatrend ของโลกและกลุ่มประเทศที่น่าสนใจ Disruptive Technology Industrial Revolution China Champion และอื่นๆ อีกมากมาย ลงทุนเพื่อพิชิตเป้าหมายของคุณด้วย Goal-Based Portfolio ที่มีระบบช่วยบริหารการลงทุนให้เหมาะสมกับทุกโจทย์ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินเกษียณ เก็บเงินเพื่อการเรียน เก็บเงินซื้อรถ เก็บเงินซื้อบ้าน Robo Advisor บริการสร้างและบริหารพอร์ตกองทุนรวมอัตโนมัติ ออกแบบสัดส่วนการลงทุนในกองทุนรวมให้เหมาะสมกับเป้าหมาย และระดับความเสี่ยง Robo Advisor จะมาช่วยการลงทุนให้กับคุณ โดยที่คุณไม่ต้องคิดเพียงแค่คลิก ดาวน์โหลดแอป InnovestX และลงทุน Intelligent Portfolio ง่ายๆ เพียง ห้า นาทีเสร็จ
และทั้งหมดนี้คือรายการปรับพอร์ตประจำเดือนพฤศจิกายนที่ภาพการลงทุนนั้นดูดีขึ้นแต่ยังวางใจไม่ได้ค่ะ นักลงทุนเองก็อย่าลืมจัดพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมเพื่อที่จะผ่านพ้นทุกสภาวะตลาดไปด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ผ่าน Facebook Page และ YouTube Channel InnovestX รวมถึง Channel ใหม่ของเรา ไลน์ Open Chat ห้องนักลงทุนด้วยค่ะ เรารวมทุกช่องทางการสื่อสารไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามแล้วดูกันได้ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ และการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงค่ะ ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคตนะคะ กองทุนบางกองมีการกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม จึงอาจทำให้ความเสี่ยงการลงทุนนั้นมีการกระจุกตัวอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมสูงตามไปด้วยค่ะ หลายกองทุนค่ะลงทุนในต่างประเทศอาจมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนหรือมีต้นทุนป้องกันความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรจัดพอร์ตการลงทุนและกระจายการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการปรับพอร์ตของเรามาอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนเที่ยวอย่างแฮปปี้ในช่วงท้ายปีและสบายใจกันได้กับการลงทุนผ่าน InnovestX ของเรา วันนี้ทีมงานและ First ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ